สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันกับ reaction ค่ะ <laughs> ต่อจากคลิปเมื่อกี้นะคะ ก็ยอจานะคะกับ comeback มาแล้วนะคะ ทุกคนก็เราบอกอีกครั้งว่าเราไม่ใช่แฟนคลับของวงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นข้อมูลอะไรเราก็ไม่ได้แน่นมากนะคะ ทุกคนก็จะเป็น reaction จากคนที่ไม่ได้ติ่งยอจานะคะรอบนี้ของยอจาที่เขาพูดถึงเรื่องลือกันถึงท่าเต้นนั้น แม้แต่ member นะคะในวงก็ยังพูดเลยว่าท่าเต้นของเพลงใหม่นี้นะคะ เป็นท่าเต้นที่ยากมากนะคะไม่แน่ใจว่าชัวร์ 100%อะไรเปล่านะ แต่มีคนบอกว่าคนที่คิดท่าเต้นให้กับเพลงนี้ของยอจานะคะ เป็นคนที่คิดท่าเต้นเดียวกับให้กับบังทันนะคะ ก็เรารู้สึกว่าหุยตอนดูในทวิตแบบตัดนี้นิดหน่อยๆออกมาเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยท่าเต้นมันแบบ สุดยอดมากและเก๋เวอร์มากนะคะ เรามาดูกันดีกว่าว่า Comeback Stage นั้นของยอจาจะเป็นยังไงบ้างนะคะกับ Love Whisper นะคะ อันนี้เราดูของเป็น SHOW CHAMPION นะคะ โอเค ไปดูกันดีกว่าค่ะว่า Comeback Stage รอบนี้จะเป็นยังไงบ้างนะคะ กับ SHOW CHAMPION แล้วก็ของเพลงของยอจานะคะ เพลง Love Whisper ไปดูกันดีกว่าค่ะ ไปเลย สดใส Girl Group นะคะ ก็จะมีความสดใสนะคะ ตามสไตล์นะคะ นี่ you เขายกน้ำเข้าไปบนเวทีเลย oh my god โอ้แม่เจ้า อุ้ยเราชอบคนนี้ คนผมสั้น มีการเล่นกันน้ำมาอยู่ น่าจะเป็นวงแรกเลยป้าที่แบบอะไรอย่างเงี้ย คือเราไม่แน่ใจนะคะ ต้องขอโทษด้วย แต่แบบ เฮ้ย มันสุดยอดมากอะ you ยกน้ำขึ้นเวทีเลยนะคะ นี่เรากำลังดูข้างหลังภาพ The Musical หรือเปล่า ฉากที่เต้นบนน้ำนะคะ oh my god คนนี้ก็น่ารักชื่ออะไรอ่ะ น่ารักมาก เวทีนี่ยกสวนมาทั้งสวนเลยหรือเปล่า oh my god โอ้ตายแล้วตายแล้วตายแล้วแก เอาจริงยอจานี่ขึ้นชื่อของการเต้นเป๊ะ เต้นแบบ ขนาดปิดตาเต้นนางเต้นกันได้อะ you แล้วเป๊ะมากอะ นับถือเลยนะ การเต้นของวงนี้นะคะ เพลงก็อย่างที่บอกนะคะ ก็คือแบบสดใสมากนะจ๊ะ นะ summer นี้นะคะ คนนี้น่ารัก ชื่ออะไรบอกมา แต่เราไม่ค่อยชอบสไตล์แบบหวานๆเท่าไหร่นะคะ อาจจะไม่ใช่สไตล์เราแต่ว่า เฮ้ย you มันดีอะไม่รู้บอกไม่ถูก เนี่ย ถามว่ารองเท้าใส่รองเท้าอะไรเต้นอยู่ โฟกัสสิ โฟกัสรองเท้าผ้าใบหรือเปล่า หนักมากเลยนะ แต่ดูเต้นดิ แข็งแรงเวอร์ เนี่ย มันมีความอ่อนหวาน เนี่ย สไตล์ผู้หญิงนะ ดูไปเราชอบท่านี้ปันจักปันจัก โอ้ยน่ารัก โอ้ยตายแล้วแก นี่ฉันจะหลงยอจาแล้วหรือเปล่าเนี่ย โอ้ยตายแล้วตายแล้ว ตืดตืดโอ้ยท่านี้เขาบอกว่าถ้าเต้นเพลงนี้จะใช้ขาเยอะนะคะ ทุกคนสังเกตนะคะ เนี่ยโอ้ย you มันไม่ใช่เต้นแบบแค่ขาแค่มือนะ มันไปหมดเลย อู้ โอ้ตายแล้ว
여전히
แล้วแก เต้นบนน้ำ รองเท้าหนักนะเนี่ยอุ้ยตายแล้วเดี๋ยวดูรองเท้าสิ รองเท้าใช้อะไรเต้น แกมันหนักขามากเลยนะเนี่ยน้องเต้นไปกล้ามขึ้นแล้วปะเนี่ยกล้ามขึ้นขาเลยนะคะ โอ้ยชอบเนี่ยมันมีความแบบ อ่อนหวานสไตล์ผู้หญิง แต่ก็มีความแข็งแรงหน่อยๆนะตอนที่แบบพลิกตัวพลิกขาอะไรเงี้ยหูย ไม่ใช่เล่นๆ โอ้ยสวย มีการ slow motion นิดหน่อยนะคะ ให้เห็นแบบน้ำนะเออดีดีสวยสวยสวย มันต้องแตะน้ำสูงแน่ๆยูสังเกตผมน้องตรงนี้นะคะเปียกมากเลยนะ ใช่ไหม แต่มันก็ดูเซ็กซี่นะการโดนน้ำก็ไม่ได้แบบ เอ้ยเราว่าเราชอบนะ น่ารักอะ ได้ได้ได้ มันดีมันดีบอกเลย เออเบรกแดนมาแล้วมาเลยเออตายตายตายโอ้ย แกมันมี มันสวยชอบโอ้หมุนหมุนหมุน มันสวยอ่ะ โอ้ตายแล้ว ปันจักปันจัก น่ารักอ่ะ เออชอบในท่าเนี้ยตอนเปลี่ยน pattern คือสวยอะชอบชอบชอบ โอ้โห ตอนตรึดตรึดนี่แล้วแบบทั้งขาทั้งมือเลยนะโหสุดยอดมาก โอ๊ยชอบอะท่านี้ก็ชอบโอ๊ยมันชอบทุกท่าเลยค่ะ น่ารัก อุ้ยน่ารักกับเธอมันบอกไม่ถูกเลยนะ คือเอาจริงๆนะคะเราไม่ได้ชอบแบบว่าเราไม่ชอบเกิร์ลกรุ๊ป แบบหวานๆนะเอาจริงๆเราไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะคะแต่ว่าก็ไม่เชิงว่าไม่ชอบแบบเกลียดหรืออะไรเงี้ยแต่เรารู้สึกว่าเออมันไม่ใช่สไตล์เราอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบดูบ้างก็อย่างเอพงเอพิงอะไรเงี้ยเออก็ดูอะไรเงี้ยก็ใสๆหวานๆก็ชอบนะคะแต่แบบเฮ้ยยังอาจารย์รอบนี้คือเราชอบตรงที่ว่ามันหวานก็จริงนะแต่ว่ามันจะมีความแข็งแรง something บางอย่างอะคือแบบเห็นหน้าน้องเขาก็หวานหวานหวานท่าเต้นชุดเชิ้ตเลยดูหวานมากอะยูแต่ท่าเต้นถ้าดูดีๆคือการล็อกท่าการหมุนการเตะการแบบ มันเฮ้ยมันแข็งแรงมันเป็นการเต้นที่แข็งแรงมากๆเลยนะคะแล้วก็การใส่รองเท้าผ้าใบแล้วเต้นในน้ำนั้น ยูมันหนักนะเคยบ้านน้ำท่วมไหมล่ะ <laughs> เวลาจะเดินแบบกลับบ้านอย่างเงี้ยแล้วแบบโหบ้านอยู่ในซอยแล้วน้ำท่วมซอยอย่างเงี้ยยูคือมันก็แอบมีความเหนื่อยเบาๆแล้วนี่เต้นไปด้วยนะคะอยู่ในน้ำไปด้วยนะ ชอบนะส่วนตัวชอบแบบ จากที่ไม่เคยคิดจะติดตาม GFRIEND เลยนะคะ ก็เป็นอีกวงหนึ่งที่จริงๆเราก็นับถือเขาในการเต้นมาอยู่แล้วก็รอบก่อนที่เขาปิดตาเต้นแล้วเต้นได้เป๊ะอะคืออันนั้นยอมใจมากจริงพอเจออันนี้เราก็แบบโอ้ชาบูชาบูค่ะแฟนๆคงแบบ ปลาบปลื้มเลยเนาะคนเป็นแฟนแฟน GFRIEND คงจะชอบมากๆเลยนะคะก็นั่นแหละค่ะนี่คือความคิดเห็นของเรานะคะยังไงก็ถ้าไม่ดีตรงไหนก็ต้องขอโทษด้วยตรงนี้นะคะอันนี้ก็เป็นแค่ความเห็นส่วนหนึ่งเท่านั้นนะยังไงก็หวังว่าทุกคนคงจะชอบนะคะถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็ติดตามคลิปเก่าๆของเราด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะทุกคนเจอกันคลิปหน้าบายอย่าลืมบอกนะว่าคนนั้นนะชื่ออะไรคือเราชอบมากเลย เดี๋ยวจะไปตามต่อขอบคุณค่ะบาย